แม่ก็สระผมบ่อยๆ วันนี้มีเด็กหวีผมให้ ไหนผมยาวถึงไหนนะดึงไปดูเอ๊ะ
ว่าด้วยเรื่องผมยาวของปลาหยางนะคะ หลายคนทักว่าใส่วิกหรอ ต่อผมมาเท่าไหร่ เปล่านะ ผมของแท้เลยจ้า
ยาวถึงประมาณนี้ เนี่ย
ไม่ได้ใส่วิกทุกคน ไม่ได้ต่อผมด้วย ผมแท้ๆเลยจ้า ของจริงไม่มี stand-in เด้
นี่ผมยาวประมาณนี้
อ แหวกให้ดูจะๆเลยจ้า ไม่มีรอยต่อนะ เจอเหาอย่าตกใจเด้อ <laughs> นี่เลย แหวกจ้าแหวก มีไหมเนี่ยเหาเนี่ย <laughs> ไม่ใช่วิกนะจ๊ะ หนังหัวแท้ๆเลยจ้า นี่เลย มีรังเหามาดูสิ หาหน่อยช่วยหาหน่อย <laughs> ที่ผ่านมาเคยทำสีผมแค่ครั้งเดียว ทำแล้วผมเสียมากก็เลยไม่ทำอีกเลย ชอบให้สีผมดำเงาแบบนี้แหละค่ะ